สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูบุตรอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยโรคภัยไข้เจ็บค่ะ วันนี้คุณครูบุตรมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรม คุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมก่อนนะคะเด็กๆ สำหรับอุปกรณ์ของเราก็จะมี เศษกระดาษเหลือใช้ค่ะ เด็กๆสามารถนำกระดาษที่เหลือใช้ที่มีในบ้านมาใช้ในการทำกิจกรรมได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเศษไส้สีไม้ กาว แล้วก็ใบงานค่ะ เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะเลือกใช้กระเศษกระดาษชาร์ตสีนะคะ เราจะใช้มือข้างที่ถนัดฉีกกระดาษแล้วใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับกระดาษนะคะ แล้วฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ เราก็จะได้กระดาษมาจากนั้นให้เด็กๆทากาวลงไปบนภาพหน้ากากอนามัยเลยนะคะ แล้วนำกระดาษที่เราฉีกไว้ แปะลงบนภาพหน้ากากอนามัยค่ะ ทำแบบนี้เลย หรือเราจะใช้เศษกระดาษอื่นๆนะคะ ในการตกแต่งหน้ากากอนามัยของเรา แล้วก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาตกแต่งภาพหน้ากากอนามัยด้วยการใช้เศษไส้สีไม้นะคะ เด็กๆสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะผลงานของคุณครู
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมในวันนี้สนุกไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ทุกคนนะคะ เด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วรบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิป และภาพส่งให้คุณครูผ่านทางไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย